สวัสดีครับ หลังจากทานอาหารเที่ยงเรียบร้อยก็บางกลุ่มก็ไปที่วัด บางกลุ่มก็ไปปางช้าง บางกลุ่มก็ไปนั่งเทียมวัวนะครับ บางกลุ่มก็มาที่นี่ ตรงนี้ตรงที่เรายืนตรงเนี้ยภาษาอังกฤษเขียนป้ายเขาเขียนป้ายว่า long neck ก็คือกะเหรี่ยงคอยาวนะครับ แล้วเขาบอกว่ากะเหรี่ยงคอยาวตรงเนี้ยเขาอยู่จริงๆนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ไม่ใช่ว่า
ดับมาเพื่อเป็นสถานที่
ใช่ไม่ใช่แค่เป็นเหมือนเป็นพ็อปมานั่นไม่ใช่นะเขาอยู่ตรงนี้จริง ๆ เลยเป็นชีวิตของเขาจริง ๆ นะครับ มาดูกันครับ
เชิญครับทุกท่าน
เดี๋ยวเขาบอกจะมีการแสดงเดี๋ยวก่อนแสดงเอาตังค์ก่อน เอาดีไหมดีนะแสดงเต็มที่เลยนะ คนนี้ใช่ไหมที่ออกกำลังกายเนี่ย ผมว่าใช่นะคุ้นๆนะ ใช่ไหม
อีกคนนึงนะคะยังไม่ได้ค่ะตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กยังไม่ได้นะ
อันนี้คอยาวน้อย
ยาวน้อยยังไม่ได้
ต้องใส่กี่ปีถึงจะได้ยาวอย่างเงี้ย เล็กๆเลยเหรอ นี่กี่อันเดี๋ยวขอโทษนะ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22ถ้าวงละปีก็22ปีเหรอ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
49ก็โอ้น่าจะเขาบอกเกียวใส่ได้เล็กๆ2 ปีอัน2 ปี1วง ก็เต้นได้นะ แล้ว เอาแหมเพลงเอาแหมเพลง เอาแหมเพลง
ยายเป้าเข้ามายืนดิยายเป้าจะถ่ายให้ เป้าเข้ามายืน
ยิ้มยิ้มยิ้มหน่อย
ถ่ายหน่อย
ซุปตาซุปตา
ใช่ใช่เขาเป็นซุปตา ใช่ไหมผมเห็นบอกว่าหน้าก็บ่อยมาก ใช่ใช่จะเห็นหน้าชื่ออะไรอ่ะ เจมาสึ เจมาสึ ใช่
อันนี้คือพูดเขาพูดภาษาไทยใหญ่หรือกะเหรี่ยงหรือ
พูดภาษาอะไรฮะ
พูดภาษากะยังค่ะ
ฮะ กะเหรี่ยงกะเหรี่ยง เขาชื่ออะไรนะเจมาสึ
ชื่ออะไรชื่ออะไรกะ
มาถึ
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 ใช่ มาถึมาถึดอมาถึ มาถึได้ค่ะ
เนี่ยดารา
ดาราเขาจะคิดเธออยู่
อ๋อดูอยู่ด้วย
ดูอยู่
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ผู้ชายไม่ใส่ค่ะ ผู้ชายไม่ใส่
ยงยง
ได้
โอ้โห
ครับผูกแล้ว
ผูกเลย ชิดชิด
ไม่รีบไม่รีบ
ลูกดก
นี่ทิ้งบ้านไปหากินที่กรุงเทพมาเนี่ย
สีกลมจะเท่ากลมหมดเลย
พี่สาว พี่สาวพี่สาว
เด็กงงหมดเลย
นี่ทำหน้ายืดเมื่อกี้หน่อย
ยิ้มคอผิดพอดีเลยเดี๋ยวไม่เดี๋ยวก่อนมันต้องดันก็อีกนิดนึงเพราะว่ามัน หลัง
พอดีเลย
นี่
อากาศให้มากเลยดูเลยอึมครึมมาก
นี่
นี่กว่าจะได้ผืนหนึ่ง ฮะ2 วัน
อ๋อ2 วัน ขายผืนละเท่าไหร่คะ100 บาท
ผ้าแบบนี้เหรอครับ
อ๋อ100 บาท ผืนหนึ่ง2 วัน โอ้
แล้วก็ตบจากข้างบนที่เมื่อกี้นี่ดึงกันลงมาตบลงมาเนี่ยเห็นปะ